สวัสดีครับ วิดีโอนี้สาธิตการ Search ใน Outlook นะครับ ซึ่งปกติแล้วหลายๆคนจะใช้ Outlook เป็น Personal Database เลยนะครับ เก็บทุกอย่างไว้ในนี้แล้วค้นหา เพราะงั้น Function Search จึงเป็นฟังก์ชันที่สำคัญนะครับ เริ่มต้นถ้าจะ Search นะครับ ให้คลิกที่ Search Box ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกที่ Search Box แล้วสังเกตที่ Tool นะครับ ที่ Toolbar นะครับ จะเห็นว่ามันเกิด Toolbar เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเซตคือต้อง set scope ของการ search ว่าจะ search ที่ไหนบ้างนะครับ ปกติมันจะ default ว่าเป็น current folder ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเลือกอยู่ขณะนี้ ถ้าเราจะ search all mail item ก็เซตคลิกตรงนี้นะครับ หรือ all Outlook item เลยก็คือ scope กว้างที่สุด search ทุกอย่างที่มีเลยนะฮะ เราจะ search อะไรบ้างนะฮะ search จากในฟอร์มอย่างเดียวนะครับ จากใครสมมติว่า search จากฟอร์มก็คือ search จากฟอร์มคนนี้นะฮะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่เฉพาะเมลของคนที่มาจากตรงนี้นะฮะ ถ้าเราจะ search subject ด้วยนะครับนะเพิ่มไปด้วยว่านอกจากฟอร์มคนนี้แล้วอย่าง subject ด้วยเป็น subject พราทัวนะ PLA ก็จะเห็นว่าได้เมลฉบับที่เราต้องการตรงเป๊ะเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าใช้ multiple search term นะครับ มันจะ scope ให้เราเล็กลงไปอีกนะครับ อันนี้เราลบตัวนี้ทิ้งนะครับโอเค สมมติว่าผมจะ search subject ที่มีคำว่า plateau นะครับ plateau นะ แล้วก็ดูว่ามาจากครับ จะเห็นว่ามาจากคุณงามจิต มี 2 ฉบับ จะ search เฉพาะที่มี attach file อย่างเดียวด้วยนะครับ ก็จะได้ฉบับเดียว เห็นไหมครับ search ตาม category ก็ได้ this week ก็ได้ send unsend ก็ได้นะครับ นอกจากนั้น Outlook ยังเก็บ Search Recent Search ก็คือ Search History ให้เราด้วยนะครับ เช่นสมมติผมเคย search คำว่า meeting ก็จะเก็บไว้ให้นะฮะ จะได้สะดวก ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการ Search ที่มัน Advanced มากๆนะครับ ก็คลิกที่ Search Tool นะครับ เลือก Advanced Find นะครับ ใน Advanced Find นี้เราสามารถจะกำหนดได้ว่าเรากำลังมองหาอะไรนะฮะ ซึ่งเช่นสมมติมองหา Contact มองหา Note มองหา Message ส่วนมากคนทั่วไปจะหา Message เป็นหลักก็คืออีเมลนะฮะแต่นี้จะหาจากที่ไหนนะครับ จะหาจาก Inbox อย่างเดียว หรือจะหาจาก Draft ด้วย หรือจะหาจาก Send Item ด้วย Delete Item ด้วยหรือเปล่านะฮะ จากนั้นก็เลือกโอเคนะครับ จากนี้ Search คำว่าอะไร Search คำว่า Meeting นะครับ อาจจะมีคำว่า Plateau ด้วย PLA นะฮะ จะ search ที่ไหนใน subject อย่างเดียวหรือ search ใน subject แล้วก็ body ด้วยนะครับ จะ search เมลที่มาจากใครเราก็กำหนดได้ ส่งไปให้ใครนะครับ นอกจากนั้นก็มี choice อื่นๆเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็มี Advanced Search นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Find Now นะครับ ก็จะได้คำตอบมานะครับ อยู่ด้านล่างนี้ครับ สำหรับการ Search นะครับ ก็ปิดนะฮะ ปิด Search Advanced Search การ Search นี่ที่ Search ได้เร็วเพราะมันมี Index นะครับ Outlook จะสร้าง Index ไว้ เราสามารถดู Index Status ของเราได้ว่า ตอนนี้ Index เราสมบูรณ์ไหม Search เสร็จหรือยัง Image สร้างเสร็จหรือยัง เพราะบางครั้งถ้ายังสร้างไม่เสร็จ อีเมลที่ยังอยู่นอก Index ก็อาจจะ Search ไม่เจอนะครับ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ